สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วไม่พลาดนะก็ตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์ตัวนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะเราจะไปที่ทีเด็ดเรานะเดเอฟเบโพคาลเยอรมันนีนะยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบโวล์ฟสบวร์กนะปีนี้ยูเนียนเบอร์ลินแม่งเล่นดีนะแม่งอยู่อันดับ2บนตารางคะแนนส่วนโวล์ฟสบวร์กอันดับ7นะครับเล่นดีขึ้นช่วงหลังกลับมาถล่มไฟบวกเละเทะนะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อปปผลงานคู่นี้เจอกันมา6เกมหลังล่าสุดชนะคนละ2เกมมีเสมอ2ถือว่าเหนียวแน่นสูสีกันเลยทีเดียว ผลงานยูเนียนเบอร์ลิน10เกมหลังล่าสุดก็แพ้เกมเดียวชนะไป9นะ บวกไป6เกมนะเสียเกม1โดนหาร2โดยรวมบวกดีนะส่วนยูเนียนเบอร์ลินในบ้าน10เกมหลังล่าสุดนี่เสมอ1ชนะไป9เกมแต่มันมีอุ่นเครื่องถึง6เกมไงแต่โดยรวมแม่งบวกดีด้วยนะครับเสียไปเกมเดียวเต็มๆนะโดนหาร2แล้วก็บวกไป6เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวกยูเนียนเบอร์ลินแม่งดีน่าเชียร์เจ้าบ้านฟอร์มดีบวกดีด้วย มาดูโวล์ฟสบวร์กกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดโวล์ฟสบวร์กมีแพ้ไป2เสมอ2ชนะไป6ช่วงหลังเล่นดีจริงนะ แล้วก็อัตราการบวกเนี่ยบวกไป5เกมเสียไป2เกมที่เปิดราคามานะโดยรวมถือว่าโวล์ฟสบวร์กก็บวกดีนะ ส่วนโวล์ฟสบวร์กเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดนี่แพ้ไป2เกมเท่านั้นเสมอ3ชนะไป5บวกไป4เกมเสียไป2โดนหาร1เสมอ1โดยรวมก็ถือว่า อัตราการบวกดีแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะแต่ต้องบอกว่ายูเนียนเบอร์ลินในบ้านแม่งโหดจริงแล้วก็บวกดีจริงไหมเจ้าบ้านดูดีกว่านะเรื่องเปอร์เซ็นต์การบวกสูงกว่านะครับไปดูราคากัน ราคายูเนียนเบอร์ลินนะต่อปป 2.00 ไว้ได้เต็มนะ ลองได้ 1.9 ถ้าอยู่เสมอเจ้าบ้านเนี่ย 1.70 ไว้เชียร์ได้นะเจ้าบ้านเชียร์ได้โวบวกก็สวยแหละแต่เปอร์เซ็นต์การบวกมันก็ดูน้อยกว่าเจ้าบ้านค่อนข้างเยอะนะผมว่าเปอร์เซ็นต์การบวกเจ้าบ้านดูสูงกว่าเชียร์เจ้าบ้านละกันยูเนียนเบอร์ลินราคาเสมอแล้วก็ราคาปปเลือกกันนะหรือแบ่งเล่นอย่างครึ่งก็ได้ยังไงก็ต้องเก็บชัยให้ดีจะได้เต็มนะฮะเอาเป็นว่าเชียร์เจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินสวยครับ ส่วนคู่ที่2จะไปที่พรีเมียร์ลีกเวลนะเป็นเดอะนิวเซนต์เปิดบ้านพบบาลาทาวนะเดอะนิวเซนต์แม่งปีนี้ฟอร์มดีนะของลีกเวลนะครับอยู่อันดับ1บนตารางคะแนนส่วนบาลาทาวถือว่าทำผลงานได้ดีอันดับ5นะครับแต่ราคาเนี่ยต่อกันแรงเกินลูกครึ่งควบ2นะต้องยิง3ลูกเลยนะ เดี๋ยวเราดูราคาตอนหลังอีกทีว่า 3 ราคามีราคาอะไรบ้าง 6 เกมล่าสุดคู่ที่เจอกันมาเดอะนิวเซนอัดไป 5-0 5-1 1-1 2-1 4-1 แล้วก็ 2-1 โอ้เดอะนิวเซนไม่ฟอร์มดีกว่าเยอะเลยชนะไป 5 เกม 6 เกมหลังอ่ะแล้วก็ยิงขาดไปถึง 3 เกมนะ 50-50 เหมือนกันนะ มาดูฟอร์มเดอะนิวเซนกันหน่อย 10 เกมหลังล่าสุดไม่แพ้ใครเสมอ 2 ชนะไปถึง 8 เกม เกมล่าสุดอัดไป 7-0 กับ 8-1 แล้วแม่งยิงบ่อยด้วยไม่ยิงแอร์บัสไป 8-0 อ่ะเนี่ย 7-0 11-0 อ่ะเบอร์รี่สวิตโดนไป 11-0 ในเชี่ย แต่ถึงแม้ฟอร์มดีแต่บวกไม่ดีนะบางทียิงไม่ถึง ก็บวกเต็มไป 2 เกมเองนะก็เสียไปถึง 5 เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวก 30% เองนะ ส่วนเดอะนิวเซนในบ้านนะครับฟอร์มดีมากชนะทุกเกมเลยนะฮะ 7-0 11-0 4-0 6-0 4-1 นะยิงเยอะหลายเกมอยู่ แล้วก็อัตราการบวกในบ้านดีบวกไป 5 เกมเสียไป 3 เกมเปอร์เซ็นต์การบวกก็อยู่มา 65% ถึง 70% ได้นะก็ในบ้านสวยแต่ราคาค่อนข้างแรงนะครับขอดูบาลาทาวหน่อยถ้าไม่แย่มากลองดีกว่า10 เกมหลังล่าสุดบาลาทาวแพ้เกมเดียวเนี่ยเสมอ 2 ชนะไป 7 นะอัตราการบวกบวกไป 3 เสียไป 2 โดนหาร 1 เสมอ 2 นะไม่แย่ไม่แย่เปอร์เซ็นต์การบวกใช้ได้เลย ส่วนเกมเยือนบาลาทาวปีนี้ 10 เกมหลังล่าสุดแพ้ไป 2 เกมเสมอ 2 ชนะไป 6 โดยรวมก็บวกไป 5 เสียไป 3 เสมอ 1 เปอร์เซ็นต์เท่ากับเดอะนิวเซนเลยว่ะนะเดี๋ยวเราเช็คราคากันดีกว่า ว่าราคามีราคาไหนบ้างมี 2 ลูกเปล่าไม่รู้นะมี 2 ลูกล็อก 2 ลูกเลย ราคาเดอะนิวเซนต่อลูกครึ่งครบ2ลองได้ 1.9 นะครับถ้าต่อลูกครึ่งได้ 1.67 ลองได้ 2.17 2 ลูกไม่มีว่ะนะเอาไงดีวะ ชอบเจ้าบ้านเหมือนกันว่ะเล่นในบ้านนะ ถ้าเล่นเจ้าบ้านลูกครึ่งครบ2ก็ได้ 1.8 ถ้าลอง ลูกครึ่ง2 1.98 นะพี่ว่าไม่ขาดว่ะนะไม่ขาดดีกว่าไม่ค่อยบวกด้วยนะเจ้าบ้านนะเอาเป็นว่าลองทีมเยือนแล้วกันนะฮะคิดว่า ต้องแพ้ถึง3ลูกถึงจะเสียเต็มนะถ้าโดน2ลูกจะเสียครึ่งหนึ่งนะเอาเป็นว่าลองบาลาทาวเต็มที่แพ้ลูกเดียวก็เผยยันเสมอได้ด้วยนะครับจัดทีมเยือนได้เลยทีเด็ด2คู่ที่ชอบตามกันมาได้นะโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์นะครับตัวนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด24 ชั่วโมงสนใจที่เข้ามายังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ